สวัสดีครับ มื้อนี้พามาตัดหญ้าครับผม มื้อนี้วันหยุดว่างเว้น นำบ่ทันได้ขายกระเป๋าอยู่ นี่ตัดหญ้าแถวหน้าบ้านกันนะ นี่ ตัดหญ้าครับ ตัดหญ้า มื้อนี้ภารกิจตัดหญ้า เติมน้ำมันเครื่องกัน เอาฝานี่เสร็จแล้วบัดนี้ ตัดหญ้าหน้าบ้านครับ ตัดหญ้าหน้าบ้านก่อนนะครับวันนี้ เอ๊ะ ทำไมมันมืดๆ จังเลย เดี๋ยวเติมน้ำมันออโต้ลูปกันเด้อ ออโต้ลูปไปหนึ่งฝาครึ่ง ฝาครึ่ง ฝาครึ่ง โอ้ ล้นล้น ใส่สองทีก่อนนี่ ใส่ตัวนี้นำเด้อ ตัดหญ้า บ่ได้เด้อ เพราะฉะนั้นเครื่องพัง การตัดหญ้าเราต้องใส่ออโต้ลูปนำ โอ้ย ลืมปิดฝาตัวนี้ นี่มันบ่ได้ตัดโดนเลย